นะครับแล้วก็รวมถึงกับ แฮชแท็ก บัสซิ่ง กับ Nestle Pure Life กันด้วย แล้วก็ย้ำเลยนะสำหรับตัวคอนเทนต์นะครับของน้องๆเนี่ยที่เราจะปล่อยกันทุกวันศุกร์จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามกด follow TikTok นะฮะของ Nestle Pure Life รีบไปกดด่วนๆเลยนะฮะรับรองทุกวันศุกร์นี้คุณคุณแบบ ใจจดใจจ่ออ่ะเราจะแบบไม่เป็นอันทำอะไรเลยฮะเราจะรอดูคอนเทนต์ของน้องๆแน่นอน แล้วก็รับประกันว่าน่ารักและสดชื่นและเลือกได้ตัวไอ้ไดโนเสาร์แล้วอ่ะเข้าใจเลยอ่ะ แต่จริงๆของมาร์คคริสก็ไม่ง่ายนะ มันเป็นล้อแบบมันเป็นรถแบบ balancing นะเออก็ไม่ง่ายก็ไม่ง่าย แต่ว่าเก่งมากทำได้ดีทุกคนนะครับ <laughs> ว้าว ยังไงอ่ะ <laughs> อ่าฮะโอเค โอ้น่ารักมากน่ารักมากนะครับ อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวน้องๆเขาจะกลับขึ้นมา ฝากกันนะสำหรับกิจกรรมของเรา Photo Station นะครับ ทั้งสาม station เดี๋ยวจบกิจกรรมบนเวทียัง เชิญเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การถ่ายรูปกันครับ เริ่มกันที่น้องๆวง BUS กันก่อนเลย โอเค อาช็อตที่หนึ่งนะครับน้องๆมองกล้องตรงกลางเลย จัดไปนะฮะ อ่านี่คือช็อตที่หนึ่งนะครับผม ยังไงดีฮะ อ๋อ เอาละครับ moment ความ fresh แล้วก็ความสดชื่นแบบนี้นะครับ
spoil ใหญ่แล้ว spoil ใหญ่แล้ว
ต่อมาครับเดี๋ยวเราเสิร์ฟน้ำดื่ม Nestle Pure Life นะครับให้กับน้องๆทุกคนครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้มั่นใจนะครับว่าคุณภาพของน้ำดื่ม Nestle Pure Life ของเราครับ ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอนนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นการตอกย้ำถึงคุณภาพที่ดีแบบนี้ครับ กับการได้รับรางวัลระดับโลก Superior Taste Award จาก International Taste Institute นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมสะสมนะฮะ ขวดลายพิเศษของน้ำดื่ม Nestle Pure Life ทั้ง สิบสาม ลายให้ครบด้วยนะ โอเค อ่า โอเคครับผม อ่าฮะ โอเคไหมครับเรียบร้อยนะครับผ่านช็อตที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆวง BUS พักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับ โอเคครับและลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากทาง Nestle นะครับที่จะให้เกียรติขึ้นมอบของครับ ตอนนี้ทาง Nestle นะครับก็เตรียม ของที่ระลึกนะครับมามอบให้กับทาง Big C ด้วยนะครับ อีกหนึ่ง partner คนสำคัญของทาง Nestle Pure Life ครับ เรียบร้อยนะครับลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณสาลินี
อลันนี่จบเพลงแล้ว
ดารินทพงศ์ครับ Senior Category Manager นะครับเรียนเชิญครับ
อลันอลันจะจบเพลงแล้วลูก
มองกล้องตรงกลางเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับลำดับต่อมาครับเรียนเชิญคุณพัชริยาจันหอม Category Manager ครับ เรียนเชิญครับ นี่คือทีมผู้บริหารจากทาง Big C นะครับ มองกล้องตรงกลางเลยนะครับเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับคุณณัฐทิวารัตน์พันชัยพัฒน์ Senior Professional Buyer ครับ มองกล้องตรงกลางเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณกิตติพงษ์คำคงครับ Professional Buyer นะครับเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญทั้งหมดนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับอีกสักหนึ่งภาพนะครับผม ทีม Big C นะครับ แล้วก็คุณธวัชชัยครับท่านผู้บริหาร Nestle มองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ รอยยิ้มนะฮะกับความสดชื่นครับ อีกหนึ่งกล้องนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งหมดยังอยู่กับเราต่อด้านบนเวทีนะครับและขอเรียนเชิญ sales team นะครับด้านบนเวทีครับ เรียนเชิญ sales team นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับ sales team นะครับ ได้เลยครับ สามารถขึ้นด้านซ้ายและด้านขวาได้เลยนะครับ ขออนุญาตจัดตำแหน่งการยืนเล็กน้อยนะครับเพื่อการถ่ายภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ขอเชิญน้องๆวงบัสด้วยนะครับด้านบนเวทีนะครับเชิญเลยครับผม มาพร้อมกับน้ำดื่ม Nestle Pure Life นะครับ โอเคนะครับผม เอาละฮะเดี๋ยว ให้ทีมงานของเราจัดตำแหน่งการยืนเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงาม แล้วก็ พร้อมแล้วนะฮะตอนนี้มองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ รอยยิ้มที่สดชื่นนะฮะ ความ fresh แบบนี้ครับ เราจะไปเสิร์ฟความสดชื่นแบบนี้ทุกพื้นที่ทุกภาคทั่วไทยเลยนะครับ
กันอยู่ติดกันอยู่สอง
ค้างไว้สักครู่นะครับ อ่าเป็นโพสได้เลย โอเคน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตเพิ่มอีกสักหนึ่งช็อตนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บพร้อมนะเดี๋ยวเชิญทั้งหมดยังอยู่กับเราก่อนนะฮะเชิญทั้งหมดยังอยู่กับเราก่อนนะครับเราขออนุญาตเพิ่มเติมอีกหนึ่งช็อตนะครับ จะเป็นแบบ เดี๋ยวขอเชิญทั้งหมดอยู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเชิญก่อนนะฮะเชิญก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช็อตครับอีกหนึ่งช็อตครับ
เอ้ยเน็ก
อีกหนึ่งช็อตนะครับ มองกล้องค้างไว้เลยนะครับผม ค้างไว้นะครับ เรียบร้อยไหมครับช็อตนี้เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางบิ๊กซีนะครับขอบคุณคุณธวัชชัยครับและขอบคุณ sales team ทุกท่านด้วยนะครับน้องๆวง BUS ยังอยู่กับเราก่อนนะ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณชัยยงสกุลบริรักษ์ครับผู้อำนวยการบริหารหน่วยธุรกิจน้ำดื่มขึ้นถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ ตอนนี้ก็เชื่อว่า BUS ทุกคน happy มีความสุขนะฮะ น้องๆก็เสิร์ฟ moment ความ fresh แบบนี้ให้กับ BUS แบบโอ้โห ทุกช่วงเวลาจริงๆนะครับ
หนึ่งห้า ไม่ได้หวยหนึ่งห้าเหรอเออหนึ่งห้าหนึ่งห้า
มองกล้องตรงกลางนะครับผม ว้าว
เฮ้ย spoil
เดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟ hand prop กับ น้ำดื่ม Nestle Pure Life นะครับ
อะไร อะไร
ค้างไว้สักครู่นะครับ ค้างไว้สักครู่นะครับมองกล้องนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณคุณชัยยงสกุลบริรักษ์นะครับ และถัดมานะครับ ขอบคุณคุณชัยยงด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ และถัดมานะครับขอเชิญ brand team นะครับด้านบนเวทีเลย
spoil กันใหญ่ spoil กันใหญ่
เรียนเชิญ brand team นะครับ เรียนเชิญทาง brand team นะครับ ของทาง Nestle นะครับผม โอเคนะครับผมมองกล้องตรงกลางนะครับ
หัวใจใช่ป่ะเมื่อกี้ พูดไทย
มองกล้องตรงกลางนะครับทุกท่านนะครับ
รู้เลยว่าใครถ่าย โรยอยู่ข้างๆ อีกแล้ว
ค้างไว้สักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟนะครับเป็น hand prop เพิ่มเติมนะครับสำหรับช็อตต่อไปครับ โอเค อ่ะ มองกล้องได้เลยนะครับทุกท่านครับมองกล้องได้เลยนะ และขอเชิญทั้งหมดอยู่กับเราก่อนนะครับและขอเชิญทีม Nestle ทุกท่านเพิ่มเติม
จริง
ด้านบนเวทีนะครับ
จริง ตอนที่ราชพฤกษ์ก็ถ่ายแบบนี้เลยอะนานมาก
เชิญทีม Nestle ทุกท่านด้านบนเวทีเลยนะครับ
โอ้โห น้องแบบว่าถ่ายฉ่ำ
เชิญทีม Nestle ได้เลยนะครับด้านบนเวทีนะครับ
ยกนี้เลยเฮ้ย ขอโทษค่ะโดนด่าอยู่
เรียกเนโกจังแล้วนะ ไม่หัน
นี่ก็จะ อยากชูป้ายแต่ว่าน้องไม่เห็น
ใช่ไม่เห็น
มันเห็นแหละแต่ว่ามันติด
นี่คือทีม Nestle ของเรานะครับผม
เน็กเล่นอะไรอีกแล้วนะลูก
เน็ตเล่นคนเดียว
หนูเล่นคนเดียวเหรอ
มองกล้องเลยนะครับ
ชอบความรัวของกล้องมากเลย
อีกแล้วดูดิเห็นปะ
มองกล้องค้างไว้เลยนะครับผมเอาเห็นดังๆพร้อมกันนะครับ one two three เย้ โอเคนะครับ
โอ้เหนื่อย เหนื่อยให้น้องๆ
และอีกหนึ่งช็อตของเรานะฮะขอหนึ่งช็อตนะครับทุกท่าน
เข้า
อันนี้จะเป็น ช็อตสุดท้ายนะฮะ
มันไปโฟกัสใช่ไหม
อ่าฮะ อีกหนึ่งช็อตสุดท้ายของเรานะครับ เอาล่ะ มองกล้องเลยนะครับทุกท่านครับ
ร้อน ดีกว่าถ่ายเยอะแล้ว
อืมใช่ใช่ดูดีกว่า
น่ารักจังน่ารักจัง
โอเคเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณนะครับแบรนด์ทีมขอบคุณทีม Nestle นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ครับน้องๆวง BUS เดี๋ยวอยู่กับเราด้านบนเวทีก่อนนะ รวมถึง BUS ทุกคนด้วย เดี๋ยวเราจะมาถ่าย วี ซี ไปพร้อมๆกับ BUS ทุกคนเลยนะฮะ ถ่ายรูปไปด้วยกันได้เลยนะครับ
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ว้าว มองเห็นทุกคนนะมองกล้องเลยนะครับผม one two three อ่าอีกหนึ่งรูปนะเปลี่ยนแอคไหมเปลี่ยนแอคไหม อ่าเปลี่ยนแอคได้นะฮะขอแบบสดชื่นที่สุดนะทุกคนครับเอาให้ fresh ที่สุดเลย โอเคได้เลยครับเชิญเลยฮะ ว้าว โอเค อ่าต่อไปจะเป็นวิดีโอนะ
Nestle Pure Life X Bus
อืม Nestle Pure Life X Bus นะทุกคน
Seven, eight, nine. Nestle Pure Life X Bus.
เย้ โอเค นะครับผมเอาละฮะ อีกหนึ่งช็อตนะครับอีกหนึ่งช็อต โอเค อีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตทุกคน
จ๋า
ภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งก่อนนะ
อ๋อ เคครับเรามีแฮชแท็กนะครับวันนี้ บัสซิ่ง กับ Nestle Pure Life นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ
เอ อ บัสซิ่งกับ Nestle Pure Life นะ ภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งก่อนนะ ภาพนิ่งก่อนนะค้างไว้นะค้างไว้นะมองกล้องนะ และ นะครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยนะฮะเอาอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตเหรอ อีกหนึ่งช็อตเนาะ โอเค ต้องใช้ไมค์ไหมต้องใช้ไมค์นะไม่ต้องเนาะ อ่ะทุกคนมองกล้องเลย บัสซิ่งกับ Nestle Pure Life นะครับ อ่ะหนึ่งสองสามพูดประโยคนี้พร้อมกันนะพร้อมแล้ว one two three บัสซิ่งกับ Nestle Pure Life เย้ วู้ โอเคเรียบร้อยนะครับ เอาล่ะ น้องๆฮะเชิญกลับขึ้นมาบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ เรียกว่าเข้าสู่ช่วงท้ายๆกันแล้ว ยังนะเขายังไม่กลับนะวิ่ง อ๋อเชิญนะเชิญนะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว โอเคเชิญฮะ อ่ะพูดถึงความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหมีทั้งแบบพูดคุยเล่นเกมเนาะต่างๆมากมายเลยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ ใครดีฮะใครดีฮะ
ครับผม ก็วันนี้รู้สึกสนุกมากครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมปกติเนี่ยผมชอบนอนเต้นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากได้เจอทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนสวยมากนะวันนี้
เออ
แม่ น่ารักด้วยครับ
แหม
แล้วสวยแบบสดชื่นด้วยเนาะ
สดชื่นด้วยครับ
เออ
บอกเลยทุกคนอ่ะอู้
อืม
ก็คือแทนคำว่าสดชื่น
ครับ
ทุกคนอู้ไหมครับ
อ๋ออู้ไหมอู้ไหมพร้อมกันเร็วหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบาไปไหมเบาไปไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อู้ อู้
นี่ทำตามทำตามคอปเปอร์
ไอ้รอบนะหนึ่งสองสาม ไม่เป็นไร
โอเค
อ่าจินวุคจินวุคมีอะไรไหมครับ
ผมอะครับครับ
ครับผม
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนเพราะว่าคิดถึงตลอดครับ แล้วก็พอได้เจอทุกคนก็ไม่หายคิดถึงอยู่ดีครับ
อืม
เพราะว่าจะคิดถึงตลอดไปฮะ
โอ้
แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้วันนี้สดชื่นด้วยนะฮะที่มาหากันนะรักนะครับจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
ผมผมขอพูดนึงได้ไหม
ได้เลยได้เลย
ผมเห็นพี่จินแล้วผมถ้าคำว่าคิดถึงเนี่ยมันอาจจะฟังฟังง่ายไปนะครับ
อือหือ
ให้พูดว่า push it
อะไร
อะไรนะ
อะไรนะ
คอปเปอร์ push it
보고 싶다
push it
เก่งมากเลย
อ๋อภาษาเกาหลีเหรอ
เออภาษาเกาหลี
เอาภาษาเกาหลีใช่ไหม
ก็เผื่อคิดถึงคิดถึงมันง่ายเกินก็พูดเกาหลี
อ่าโอเค ได้เลยฮะอ่ะ ฝากผลงานกันหน่อยน้องๆมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างฮะช่วงนี้
ครับผมก็อย่าลืมซีรีส์ของเรานะครับ ที่ตอนนี้ปล่อย episode ของจินวุกและไทยไปนะครับ ทุกวันศุกร์
อืม
เวลาเที่ยงตรงครับผม บอกเลยว่าแซ่บเด็ดทุกคู่ครับผม
อ๋อ
และและ
ก็คือตัวคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อของทาง
และเหมือนเดิมครับทุกคนอัลบั้มใหม่ เอ้ยไม่ใช่อัลบั้มใหม่ อัลบั้มแรกของพวกเรา ครับผม
The First Album อืม
The First Album Because of You I Shine ผมก็ตั้งใจสรุปมาเป็นของขวัญให้ BUS ทุกคนเลยนะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้ครับ Single Comeback ครับผมฝากด้วยนะครับผมแหม
แม่ อ๋อ
แหม แหม
อะไรอะครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
spoil เหรอ spoil เหรอ
ไม่
ไม่นะไม่นะ
ผมแค่อยากดีดนิ้ว
อยู่ดีก็อยากดีดนิ้วขึ้นมาเฉยเลยใช่ไหมฮะโอเค อ่ะมีมีใครจะขายเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม
นะคริส
ผม ถ้าผมผมมาขายแบบ Nestle Pure Life กับ BUS นะครับผมก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ พวกเรา BUS และ Nestle Pure Life นะครับ จะมีเซอร์ไพรส์ครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคมใช่ July ครับ July เดือน July นี้ครับผม
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับที่ Nestle Pure Life แล้วก็เอ่อ BUS Official ได้เลยนะครับผม
โอเครอติดตามกันได้เลยเนาะ โอเคนะครับผมอ่ะ Khunpol นะ
ครับผมก็ เรียกว่าถ้าทุกคนหาน้ำดื่มที่ชอบแบบคนที่ใช่แบบผมก็อย่าลืม Nestlé นะครับฝากด้วยครับผม
เย้ Khunpol นะก่อนจากกันไป
ครับ
ขอสักสองหมายเลขได้ไหม เราอะ
ขอหวยฮะ
เราแม่นหลายงวดแล้วนะเราอะ
ขอได้
เอาหน่อยเอาหน่อยขอด้วย
ขอให้สองตัวได้ไหม
ขอด้วยครับ
ต้องการด้วย ถ้าถูกนี่
เดี๋ยวสรุปถูกกันทั้งทุกคนที่นี่อ่ะ
เริ่มมองเริ่มมอง
หลายงวดแล้วนะเราอะหลายงวดแล้วนะ Khunpol
มีอะไร
อ่าสี่สี่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือถ้าไม่ถูกอย่าว่ากันนะครับทุกคน
ฮะ
แม่ก็ อ่ะสี่
อันนี้มองหาอะไร
สี่สอง
อะไร
เออ
ขอขออีกสักตัวอีกสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยสามเลยเหรอ
เออสามตัวเลย
อุ้ยยากแล้วว่ะ
ให้หกเลยให้หก
สี่สองหก
ให้ไม่ให้ให้หกตัวให้หกตัว
สี่สอง
มาดิ
ฟังฟังฟังดีๆนะครับ
หกตัวเลยเหรอรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
หกตัวจบ
โอ้โห
ห้าห้า
ขนลุก
ห้าห้าสองห้าสี่
อ่ะห้าห้าสองห้าสี่
ห้าห้าสองห้าสี่ห้าตัวเอง
จบละจบกันละเนี่ย
ห้าห้าสอง
ห้า ห้าห้าสองห้าสี่สอง
ห้าห้าสองห้าสี่สอง
ห้าสองห้าสี่สอง
มีสองซ้
อ่า ก็คือเลขท้ายเป็นสี่สองไง
สี่สองสอง
อ่า
ที่เขาให้มาตอนแรก
สี่
แม่
โอเคไหม
สลับสลับกัน
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ถูกไม่เป็นไรเนาะ
ครับครับ
ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรนะเพราะยังไงคนที่ถูกใจก็คือ Khunpol นะฮะ
เออ
โอเค
สุดยอดมาก
ครับผมอ่ะดังนั้นก็ติดตามผลงานของน้องด้วยแล้วก็ที่แน่นอนเลยก็คือกิจกรรมที่จะมาเซอร์ไพรส์กับทุกคนนะฮะ บัสซิ่งกับ Nestle Pure Life รอติดตามให้ดีๆเลยนะครับผมนอกเหนือจากนั้นครับ Lucky Fan เดี๋ยวจบกิจกรรมแล้วนะครับอย่าลืมไปรับผ้าห่มลายใหม่กันด้วยนะฮะซึ่งจะมาพร้อมกับลายเซ็นจากน้องๆนะครับก็เดี๋ยวสามารถติดต่อรับผ้าห่มลายใหม่ได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ฝากกันด้วยนะสำหรับแฮชแท็กของเรานะครับ Nestle Pure Life X Bus นะครับ Hashtag Buzzing กับ Nestle Pure Life ครับและที่สำคัญอยากเติมความสดชื่นทุกโมเมนต์แบบนี้นะครับต้องดื่ม
Nestle
ส่งให้กับวงบัสของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่อาร์ตทุกคนด้วยนะครับผมและใครที่อยากร่วมกิจกรรมกันต่อยังสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับวันนี้พี่อาร์ตและก็น้องๆขอตัวลาทุกคนกันไปเลยนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม
See ya.
ขอบคุณมากครับ